สวัสดีครับทุกคน สงครามสุดท้ายของวันพีซอาจไม่ได้จบที่ท่านอิม เมื่อสายเลือดที่ถูกลืมถูกเปิดเผยทำให้มาแชลดีทีชอาจกลายเป็นทรราชที่ยิ่งใหญ่กว่า ไปวิเคราะห์กันครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงทฤษฎี การคาดเดา ไม่ใช่ข้อมูลยืนยันทางการ โปรดรับชมเพื่อความสนุกและแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ ฉากหน้าใหม่แห่งสงครามครั้งสุดท้าย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของวันพีซกำลังจะปะทุขึ้นครับ โดยมีขั้วอำนาจหลักที่เราเข้าใจกันดี คือรัฐบาลโลกที่ถูกควบคุมโดยท่านอิมผู้เป็นอมตะปะทะกับเหล่าสี่จักรพรรดิซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงมังกี้ดีลูฟี่และคู่ปรับตลอดกาลอย่างมาแชลดีทีชหรือหนวดดำนั่นเองครับ แต่เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มพลิกผันจากข้อมูลเชิงทฤษฎีที่ถูกเสนอว่าเกิดขึ้นในมังงะตอนที่ 1159 ตัวเลขตอนนี้เป็นการสมมุติใช้เล่าเชิงไอเดีย การเปิดเผยดังกล่าวถูกใช้เป็นกรอบคิดในการเปลี่ยนแนวคิดครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนโครงสร้างอำนาจทั้งหมด และชี้เป้าไปยังภัยคุกคามที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่ตัวละครหน้าใหม่ แต่เป็นจุดสูงสุดของวายร้ายที่เดินทางคู่ขนานกับพระเอกของเรามาโดยตลอดครับ การเปิดโปงตำนานที่สั่นสะเทือนโลก ระเบิดลูกใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในตอนที่ 1159 ตามกรอบทฤษฎีแฟนๆ คือการเปิดเผยชื่อที่แท้จริงของโจรสลัดในตำนานอย่างร็อคส์ ดีซีเบคครับ ชื่อที่ถูกซ่อนไว้ของเขาคือเดวี่ ดีซีเบคครับ แนวคิดนี้เชื่อมโยงโจรสลัดที่เคยอันตรายที่สุดในยุคก่อน เข้ากับบุคคลในตำนานอย่างเดวี่โจนส์ซึ่งเป็นชื่อที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมโจรสลัดทั้งในโลกจริง และในจักรวาลวันพีซเอง การเชื่อมโยงดังกล่าวทำหน้าที่เป็นหมุดหมายเชิงทฤษฎีที่สร้างสายเลือดอันทรงพลังขึ้นมาใหม่ จากเดวี่โจนส์ในยุคโบราณ สู่เดวี่ดีซีเบกและผู้สืบทอดเจตนารมณ์คนปัจจุบันเดวี่ดีทีชหรือหนวดดำนั่นเองครับ บทสรุปวายร้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้า ประเด็นสำคัญของบทวิเคราะห์นี้ก็คือ สมมุติฐานเชิงทฤษฎีว่าการยืนยันสายเลือดเดวี่ดีในกรอบการตีความได้เปลี่ยนสถานะของหนวดดำไปตลอดกาลครับ เขาไม่ใช่แค่คู่แข่งชิงวันพีซอีกต่อไป แต่ถูกวางตำแหน่งให้เป็นผู้ที่โค่นล้มบัลลังก์ของท่านอิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะกลายเป็นวายร้ายคนสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าท่านอิมเสียอีก ความยิ่งใหญ่กว่าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่พลังทำลายล้างนะครับ แต่หมายถึงน้ำหนักของเรื่องราว ความแค้นส่วนตัวต่อลูฟี่ และการเป็นขั้วตรงข้ามทางคิดกับแก่นเรื่องหลักของซีรีส์อย่างคำว่าอิสรภาพ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกหลักฐานเชิงตีความที่สนับสนุนการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของหนวดดำกันครับ ประมุขแห่งศตวรรษที่ว่างเปล่า ก่อนจะไปว่ากันถึงหนวดดำ เรามาทำความเข้าใจกับท่านอิมกันก่อน เพื่อให้เห็นภาพว่าภัยคุกคามที่ต้องถูกก้าวข้ามนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน ท่านอิมคือประมุขสูงสุดที่ปกครองรัฐบาลโลกจากเงามืด ผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ว่างเปล่า และเป็นผู้บงการห้าผู้เฒ่าอีกที ต้นกำเนิดของท่านอิมนั้นย้อนกลับไปไกลถึงยุคศตวรรษที่ว่างเปล่าเมื่อ 800 ปีก่อน ซึ่งมีทฤษฎีแพร่หลายว่า ความเป็นอมตะนี้อาจเป็นผลมาจากการผ่าตัดเยาว์วัยชั่วนิรันดร์จากผู้ใช้ผลโอเปโอเปในอดีต เป้าหมายหลักของท่านอิมในเชิงตีความคือการลบประวัติศาสตร์ และกำจัดเจตนารมณ์แห่งดีให้สิ้นซาก เพื่อรักษาอำนาจเบ็ดเสร็จไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ พลังของเทพเจ้าในเงามืด พลังของท่านอิมที่ถูกพูดถึงในชุมชนแฟนๆว่าน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งครับ มีข้อสังเกตตามเนื้อเรื่องว่าท่านอิมสามารถบัญชาการอาวุธโบราณอย่างมาเธอร์เฟลมที่ลบเกาะลูลูเซียได้ในพริบตาเดียว ส่วนในด้านการต่อสู้ส่วนตัว หลายการวิเคราะห์มองว่าท่านอิมมีร่างเงาคล้ายปีศาจที่มีหางแหลมคม สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับคนที่แกร่งอย่างซาโบได้อย่างง่ายดายขณะที่สมมุติฐานที่น่ากลัวที่สุดของบางสำนัก คือความสามารถในการเข้าสิงหรือควบคุมผู้อื่น เช่นกรณีอัศวินเทพกุนโตะ และยังมีการคาดเดาว่าเป้าหมายต่อไปอาจเป็นเจ้าหญิงวีวีเนื่องจากสายเลือดพิเศษของเธอครับ ทรราชผู้แช่แข็งกาลเวลา บทบาทของท่านอิมนั้นคือตัวแทนของวายร้ายเชิงระบบอย่างแท้จริงครับ ท่านอิมไม่ใช่บุคคล แต่เป็นศูนย์รวมอุดมการณ์ที่กดขี่ของรัฐบาลโลกทั้งหมด ความขัดแย้งของท่านอิมเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องของจอยบอยและตระกูลดี มากกว่าจะเป็นความแค้นส่วนตัวกับลูฟี่ ในกรอบการวิเคราะห์นี้ ท่านอิมคือจอมเผด็จการที่ต้องการรักษาสภาพที่เป็นอยู่ แช่แข็งโลกไว้กับกาลเวลาเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง สิ่งนี้สร้างเวทีที่สมบูรณ์แบบให้วายร้ายคนใหม่ถือกำเนิดขึ้น เพราะภัยคุกคามที่แท้จริง ไม่ใช่ระบบเก่า แต่เป็นจอมเผด็จการคนใหม่ที่น่ากลัวกว่า ทรงพลังยิ่งกว่า และเห็นแก่ตัวกว่าที่จะผงาดขึ้นมาจากซากปรักหักพังนั้นครับ กระจกเงาด้านมืดของลูฟี่ ทีนี้เรามาโฟกัสที่ชายที่ชื่อมาร์แชล ดี ทีชกันครับ หนวดดำคือขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบของลูฟี่ แม้ทั้งคู่จะฝันอยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกัน แต่วิธีการและนิยามของตำแหน่งนั้นแตกต่างกันคนละขั้ว ลูฟี่มองว่าราชาโจรสลัดคือชายผู้มีอิสระที่สุดในโลก ในขณะที่หนวดดำมองว่าราชาคือผู้ปกครองสูงสุด การเดินทางของหนวดดำเต็มไปด้วยการวางแผนอันแยบยล เขารอคอยนานหลายสิบปีเพื่อผลยามิยามิ วางแผนสงครามมารีนฟอร์ดเพื่อขโมยผลกุระกุระ และรวบรวมลูกเรือที่เป็นอาชญากรสุดอันตรายอย่างมีกลยุทธ์ เขาคือสุดยอดนักฉวยโอกาสตัวจริง เจตนารมณ์ที่แท้จริง ราชาของโลก หลักฐานที่แฟนๆ ยกมาเป็นจุดชี้ ว่าความทะเยอทะยานของหนวดดำยิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งราชาโจรสลัด คือคำพูดที่เขาเคยประกาศกับเอสอย่างชัดเจนว่า เป้าหมายของเขาคือการยึดครองโลก ความฝันนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับร็อกส์ที่มีความฝันอยากจะเป็นราชาของโลกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชื่อเรือของหนวดดำอย่าง Saber of Xebec หรือวิธีการที่คล้ายคลึงกัน ทั้งหมดนี้ในเชิงตีความ ยืนยันว่าเขาคือผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของร็อกส์โดยตรง และเป้าหมายของเขาก็ไม่ใช่การปะทะกับลูฟี่เพื่อแย่งสมบัติ แต่เป็นการพุ่งเป้าไปที่บัลลังก์ของท่านอิมโดยตรงครับ ความแค้นส่วนตัวที่ฝังใจ สิ่งที่ทำให้หนวดดำเป็นวายร้ายที่น่าสนใจกว่าท่านอิม คือความสัมพันธ์ส่วนตัวกับลูฟี่ครับ เราต้องไม่ลืมว่าหนวดดำคือคนที่อยู่เบื้องหลังการจับกุมตัวเอส ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของพี่ชายสุดที่รักของลูฟี่ในสงครามมารีนฟอร์ด นี่คือบาดแผลและความแค้นส่วนตัวที่รุนแรงอย่างหาได้ยากในเรื่องนี้ นอกจากนี้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำยังถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นคู่ปรับโดยตรง กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่ละคน เป็นการปูทางสู่การต่อสู้ตัวต่อตัวครั้งสุดท้ายที่แฟนๆ รอคอยกันมานานหลายปี ซึ่งนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ท่านอิมไม่มีเลยครับ จากตำนานเดวี่โจนส์สู่สายเลือดปีศาจ กลับมาที่แกนหลักของทฤษฎีนี้กันครับ นั่นคือสายเลือดเดวี่ดี ตำนานในเรื่องวันพีซเล่าถึงเดวี่โจนส์ว่าเป็นโจรสลัดผู้ละโมบที่ถูกปีศาจสาปให้มีชีวิตอยู่ใต้ทะเล เพื่อรวบรวมสมบัติทั้งหมดไว้ในล็อกเกอร์ของเขา การตีความนี้สอดคล้องกับฉายาของตระกูลดี ที่ถูกเรียกว่าศัตรูตามธรรมชาติของพระเจ้า ซึ่งจึงสามารถตีความได้ว่าปีศาจนั่นเอง ดังนั้นสายเลือดเดวี่ดีจึงถูกวางตัวให้เป็นปีศาจอย่างชัดเจนที่สุดของตระกูลดี ผู้จะนำพาความโกลาหลมาสู่โลกใบนี้ครับ การตีความเดวี่แบ็คไฟท์ใหม่อีกครั้ง และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ ในเชิงทฤษฎีมีการเสนอว่าเกมโจรสลัดอย่างเดวี่แบ็คไฟท์ที่เราเคยดูกันนั้น แท้จริงแล้วมีต้นกำเนิดบนเกาะฮาจิโนสึหรือเกาะโจรสลัด ซึ่งเป็นเกาะเดียวกับที่ร็อคส์ ดี ซีเบคใช้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดในตำนานของเขา มีความเป็นไปได้สูงว่าร็อกส์อาจใช้เกมเดิมพันสุดอันตรายในรูปแบบนี้ เพื่อบังคับให้โจรสลัดที่แข็งแกร่ง อย่างหนวดขาว บิ๊กมัม และไคโด ต้องเข้าร่วมกลุ่มของเขาโดยไม่มีทางเลือก นี่ไม่ใช่แค่เกมสนุกๆ แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจของสายเลือดเดวี่ดีครับ ปรัชญาแห่งการฉกฉวย กลไกหลักของเดวี่แบ็คไฟท์คือการได้มาซึ่งสินทรัพย์ หรือก็คือลูกเรือ ผ่านเกมที่ใช้โชคและกำลัง โดยที่ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องรองจากชัยชนะ ปรัชญานี้มันสะท้อนวิธีการทำงานทั้งหมดของหนวดดำได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาแย่งชิงผลยามิยามิมาจากแทช เขาแย่งชิงผลกุระกุระ และตำแหน่งจักรพรรดิมาจากหนวดขาว และตอนนี้ลูกเรือของเขาก็กำลังพยายามแย่งชิงข้อมูลและพลังจากบุคคลสำคัญอย่างแซเทิร์น ดังนั้นเดวี่ แบ็คไฟท์จึงเป็นเหมือนภาพเปรียบเทียบเชิงทฤษฎีของแนวคิดทางสายเลือดเดวี่ ดี ที่มองว่าทุกสิ่งคือสิ่งที่ต้องฉกฉวยมาด้วยโอกาส ไม่ใช่ได้มาด้วยความพยายามครับ เจตนารมณ์แห่งดีสองขั้วแห่งการกบฏ แนวคิดที่ว่าเจตนารมณ์แห่งดีไม่ได้มีเพียงด้านเดียว จึงถูกนำเสนอขึ้นมาครับ มันเปรียบเสมือนสเปกตรัมที่มีสองขั้ว ด้านหนึ่งคือต้นแบบของจอยบอย ซึ่งก็คือลูฟี่และโรเจอร์ ที่เป็นตัวแทนของการปลดปล่อย ความสุข และอิสรภาพสำหรับทุกคน ความทะเยอทะยานของพวกเขานำมาสู่รุ่งอรุณ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งคือต้นแบบเดวี่โจนส์ซึ่งก็คือร็อกส์และหนวดดำที่เป็นตัวแทนของอิสรภาพส่วนบุคคลอย่างสมบูรณ์ ผ่านการครอบงำ ความโกลาหล และการกดขี่ผู้อื่น แนวทางนี้กรอบตีความที่ชี้ว่าทรราชรูปแบบใหม่ที่มืดมิดยิ่งกว่าย่อมถือกำเนิดจากปลายสุดอีกด้านครับ การปล้นครั้งสุดท้าย ชิงบัลลังก์โลก สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนท้าย ตามการคาดเดาเชิงเนื้อเรื่อง คือในขณะที่ลูฟี่และพันธมิตรกำลังเปิดศึกครั้งใหญ่กับกองทัพของรัฐบาลโลก หนวดดำในฐานะสุดยอดนักฉวยโอกาส จะใช้จังหวะนั้นโจมตีไปที่ใจกลางของอำนาจ ซึ่งก็คือท่านอิมโดยตรงครับ มีทฤษฎีว่าหนวดดำอาจประสบความสำเร็จในการเอาชนะ หรือทำให้พลังของท่านอิมไร้ผล ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการขโมยแหล่งพลังงานบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจ การควบคุมอาวุธโบราณ หรือแม้แต่ความลับของความเป็นอมตะ การกระทำนี้จะเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของเขา ชายผู้ขโมยทุกสิ่งทุกอย่าง และในที่สุดก็จะขโมยโลกทั้งใบมาไว้ในกำมือ วายร้ายแห่งอนาคต ปะทะวายร้ายแห่งอดีต นี่คือเหตุผลที่ทำให้หนวดดำยิ่งใหญ่กว่าท่านอิมในเชิงเรื่องเล่าครับ ท่านอิมคือวายร้ายของอดีต เป็นภัยคุกคามโบราณที่ต้องถูกกำจัด เพื่อปลดปล่อยโลกจากคำสาป 800 ปี แต่หนวดดำคือวายร้ายของปัจจุบันและอนาคต เขาคือภาพสะท้อนด้านมืดของความฝันของลูฟี่เอง เมื่อหนวดดำโค่นท่านอิมได้ในกรอบสมมุติฐาน เขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าแค่การกำจัดเผด็จการคนเก่ามันยังไม่พอ เพราะยังมีเผด็จการคนใหม่ที่น่ากลัวรอเข้ามาแทนที่ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจึงไม่ใช่การแก้ไขอดีต แต่เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องอนาคต จากคู่ปรับที่บิดเบือนคำว่าอิสรภาพได้อย่างถึงที่สุดครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ว่าทำไมหนวดดำอาจก้าวข้ามท่านอิม เพื่อกลายเป็นทรราชคนสุดท้าย การต่อสู้สุดท้ายอาจไม่ใช่การโค่นล้มระบอบเก่า แต่เป็นการตัดสินอนาคตครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ